สวัสดีครับ วันนี้ไกด์ม่อนพาเที่ยวกับ RPT Travel ได้รับคำเชิญจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดลำปาง เข้าร่วมเยี่ยมชม PEG Farm Thailand บอกได้เลยว่างานนี้สนุกมากๆเลยครับ มันจะเกินปีมุ้ย
เพราะว่าถ้าไม่ไม่ไม่โดนซอสตรงนี้ค่ะมันก็จะ
ใส่ก่อนใช่ไหมฮะ อันนี้อร่อยนะ อันนี้มันหวาน
ถ้าไม่กินซอสก็ใส่
บางๆใส่บางเขาใส่ใส่น้ำ เราขอบชีสเราเราขอบอันนี้ดีกว่า
อันนี้สงสัยชอบแบบจืดๆใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่ยืด เฮ้ยรอนะรอนะครับ
หนึ่งต่อสิบเราก็จะเทน้ำสามขึ้นมาสามร้อย
คาเฟ่คาเฟ่
กรรมที่ทำร่วมกับธรรมชาตินะครับผมก็จะมีตั้งแต่เนี่ยทำพิซซ่าเตาดินนะครับผมมีไปเป็น adventure ก็คือปีนต้นไม้นะครับผมก็จะใช้เงื่อนอ่าเป็นระบบของเขาเรียกว่าชาวรุกขกรเลยก็คือเวลาที่เราจะต้องขึ้นต้นไม้ใหญ่ๆในป่าเนี่ยไม่สามารถมีเครนขึ้นไปได้สูงแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยเราก็ใช้ระบบเงื่อนแบบนี้เลยนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นการปีนต้นไม้แล้วก็จะมีอันนึงก็จะเป็นพายเรือคายักกับพายซับอันนี้ก็ไปไปพายที่แม่น้ำวังซึ่งแม่น้ำวังของเราตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ห่างจากปากเขื่อนนะครับหกกิโล เรียกว่าระหว่างทางเนี่ยไม่มีน้ำเสียใดๆลงมาที่ในแม่น้ำเลยครับจะต่างกับ ตรงในเมืองที่เขาปล่อยน้ำในท่อระบายน้ำลงมาที่แม่น้ำวังฉะนั้นน้ำตรงนี้ก็จะใสมากเพื่อนๆที่มาพายเนี่ยก็จะบอกว่าพอเขาเห็นพวกแมงมุมน้ำจิงโจ้น้ำเนี่ยเขาจะบอกว่า indicator พวกนี้จะเป็นตัวบอกว่าน้ำค่อนข้างสะอาดมาก ใช่ครับ แล้วเราก็จะมีกิจกรรมแบบร่วมกับชาวบ้าน ซึ่ง ก็เป็นแบบเป็นเรียกว่าทดสอบกำลังใจมากๆเลย คือตอนกลางคืนเงี้ยสองทุ่มนะครับผมออกไปจับปลากันในแม่น้ำวัง คือชาวบ้านเขาจะนำนะครับผมแล้วก็ไปเขาจะมีไฟฉายไปส่องปลาแล้วก็ใช้เป็นเหมือนกับหน้าไม้เล็กๆอะครับผมไปยิงปลาจากข้างล่างอ่าเด็กเราก็เคยจัดกิจกรรมเนี้ยเด็กๆมาแบบเป็นสิบคนเลยนะครับแล้วก็ตามชาวบ้านไปชาวบ้านก็นำจับปลาต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนสองทุ่มเนี่ยนะคะ
ตอนสองทุ่มครับอยู่ในแม่น้ำวังเลยครับผมตอนสองทุ่มซึ่ง
ไม่อันตรายเนาะค่ะ
เอ่อคือตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากชาวบ้านเขาจับอย่างเงี้ยมาเป็นมาเป็นแบบอยู่แล้ว forever อะครับผมแล้วก็ผมก็พากับลูกไปเล่นไปจับด้วยก็ปรากฏว่าเออคือมันเสียวคือมันมันจะไม่ตรงตามความรู้ที่เราเรียนในห้องเรียนเลยครับว่า <laughs> อย่างนี้อย่าไป อ่าคือข้างล่างเนี่ยมันจะแบบโอ้โห ต้นต้นไม้น้ำอะไรต่างๆแต่มันคือเดินเข้าไปกลางกลางคืนอย่างนั้นเลยครับผมแต่เขาก็จะมีคือ
ธรรมชาติ
คือเนื่องจากเราก็ยังเรียกว่าคือยังไม่เคยเกิดอันตรายจากว่ามีสัตว์ร้ายนะครับผมอ่าแต่ว่ามันเราก็พูฟจากว่าชาวบ้านเขาทำสิ่งนี้อยู่แล้วเป็นระยะเวลาหลายปีอยู่แล้วอย่างเงี้ยคือชาวบ้านเขายิ่งกว่านี้เขาเขามุดเข้าไปแบบลึกๆเลยครับผมที่น่ากลัวยิ่งกว่าเราอีกอะไรเงี้ยนี่ก็จะมีไปจับปลาแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือทำข้าวหลาม
ทำข้าวหลาม
ทำข้าวหลามแต่กิจกรรมทำข้าวหลามเนี่ยก็จะเป็นอีกอันนึงที่ต้องนัดเรามากๆเลยเพราะเราต้อง
ต้องนัดล่วงหน้านะคะ
เอ่อใช่ครับผมเราจะโคกับชาวบ้านแล้วก็ไปเตรียมแช่ข้าวเหนียวชาวบ้านก็จะไปตักข้าวหลามจากในป่ามา
อันนี้น่าสนใจนะ
อ่าแล้วก็เราก็จะซื้อหมูปิ้งมาด้วยอ่าที่แมคโครเนี่ยนะแล้วเด็กๆก็จะปิ้งหมูปิ้งแล้วก็เริ่มแต่ซาวข้าวเอาข้าวกรอกใส่ข้าวหลาม
ค่ะ อ๋อ
อ่าแล้วก็ชาวบ้านก็จะมาปิ้งข้าวหลามให้และสุดท้ายเขาจะกินข้าวเหนียวที่ทำจากข้าวหลามเนี่ยนะครับกับหมูปิ้งของเขา
อันนี้คือกิจกรรมนี้น่าจะเป็นช่วงเช้า
อืม
ช่วงเช้าไหมคะข้าวหลาม
จริงจริงๆเราเราจัดได้หมดเลยครับคือ
อ๋อจะเย็นจะอะไรก็ได้เนาะโอเค
เนื่องจากพวกนี้เป็น appointment หมดเลยคือต้องต้องนัดกันเวลาเท่านั้น
โอเค จับปลากิจกรรมข้าวหลามนะคะโอเคสอนวิธีเลยให้ชุมชนใกล้ๆนี้มาที่นี่เลยนะคะ
ใช่ครับผม ถูกใช่ครับผมมามาที่นี่เลยครับผมหรืออย่างเวลาที่เราไปพายพายเรือเนี่ยมันจะมี
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนกับเป็นแรลลี่อย่างหนึ่งถ้าสำหรับคนที่บางคนเขามีเวลาเยอะเงี้ยเขาจะพายไปถึงฝายบ้านแรงเลยครับผม
อืม
แล้วผมก็จะแนะนำให้เขาจอดเรือที่ตำแหน่งนั้นแล้วก็ขึ้นไปกินก๋วยเตี๋ยวของชาวบ้านอะไรเงี้ยอ่า
อืม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทอยู่ในหมู่บ้านนะ
แล้วก็พายกลับ
อ่าแล้วก็แล้วก็มีให้เลือกสองแบบถ้าเกิดฟิตมากพายกลับครับผมแต่ถ้าไม่ฟิตเดี๋ยวเรามีรถไปรับให้ก็แต่ก่อนเนี่ยถ้าช่วงหน้าร้อน
รถมารับอ๋อ
เอ่อช่วงวันเมษาเงี้ยแถวเนี้ยจะมีรังมิ้มรังผึ้งผึ้งเยอะอะครับผม
อ๋อ
เราก็เคยนัดกับเอ่อกลุ่มพ่อแม่ที่มารวมกันแล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยนำไปเก็บรังมิ้ม
อ๋อ
คือตั้งแต่แบบส่องว่าอ่านี่รังนี้นะอ่าตั้งแต่จุดไฟในฟางเอาไปล่อให้มันออกไป ตัดลงมาแล้วก็ได้เป็นลังแล้วก็แบ่งกันให้เด็กๆชิมกัน
อื
อย่างเงี้ยครับผมแต่พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มเป็น
มธรรมชาติ
customize หมดก็คือว่าถ้าบางทีเราจัดเป็นแพ็กเกจแล้ว recruit เอาหรือบางทีเนี่ยถ้ากลุ่มผู้ปกครองหรือโรงเรียนเนี่ยรวมกันได้เยอะๆปุ๊บเขานัดเรามาเขาบอกเขามีเวลาให้เราเท่านี้จะทำอะไรบ้างเนี่ยเราสามารถจัดให้ได้ครับผม
อืม ถ้านัดจองล่วงหน้าสักวันหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับที่นี่ค่อนข้างเพราะว่าทุกอย่างเป็น
โอเค
repeat อยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
แล้วกิจกรรมปีนปีนต้นไม้นี้เด็กก็ปีนได้
เด็กก็ปีนได้ที่นี่เคยมีเด็กสามสามขวบครึ่งมาปีนนะครับผมก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งครับสิบสี่เมตร
อ๋อค่ะ อืม ปีนด้วยเชือกนะคะโอเคคือสอนให้รู้เทคนิค
ใช่ครับผม ครับ
เทคนิคการปีนต้นไม้ด้วยเชือกใช่ไหมคะ
ถูกครับผมใช่ครับผมเขาก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อ๋อ น้ำลึกหรือน้ำน้ำลึกน้ำตื้นเขาก็ใส่นะคะ ใส่เสื้อชูชีพก่อน ว่ายน้ำไม่เป็น โอเคเรียบร้อย พร้อมค่ะกระโดดมันขึ้น น้ำเข้าเข่า ใส่ไปเลย
ย่าย่า
โอ้ย
<laughs> ย่า โอเค
โอ้ชุ่มฉ่ำเลยนะเนี่ย
กลางคืนนะครับที่เวลามาจับปลา คือใส่เสื้อชูชีพ
ว้าว รอดเอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาขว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 า น้องน้องท็อปพา พาเกี่ยวอ่ะ โอ้ อันนี้ไม่รอดเหรอ อ้าวก็มีอะไรตื่นเต้น อะไร อ๋อถึงจุดนี้นะคะโอ้สวยสวยค่ะสวย เออจุดนี้สวยค่ะ อ๋อสวย ได้เลยเดี๋ยวไปตัดเองนะ แข่งแล้วนะเราจะแข่งแล้วนะ โอ้สองพายนี่ต้องต้องต้องที่หนึ่งนะ สองพายเนี่ยเออเร็วๆหน่อยอุ้ยเร็วๆหน่อยจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวหน่อย เอออย่าแพ้นะอย่าแพ้ อย่าอย่าอย่าชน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  โอ้ยใครอะ ของใครอะ น้องทับนิ่งไป
หมดกัน หมดกันเลย หมดกันเลย
แล้วก็เวลาเราเลือกต้นไม้เนี่ย เราต้องดูพวกรากด้วยดูรอบ
ไม่มีใครสนใจ ไม่นะคะไม่ พี่ตาเมื่อกี้แค่พายเรือยังดิฟรถได้ยังดิฟเรือได้เลยอ่ะ แค่เชือก
คือใบไผ่นี้ไม่ได้ไม่ได้รับเชิญใช่ไหมครับพี่หมู
ๆใบไผ่นี่มันเพิ่งงอกมาใหม่
เก้าสิบ
ไม่ถึง
แปดเหรอ
เก้า
อะไรนะ
ตัวเล็ก
ถามเพจกันอยู่ฝากเพจทอทอด้วยนะคะ
เล็กอายุเท่าไหร่
เป็นไร
อ๋อต้องใช้ขาเหมือนปีนบันไดใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้รหัสเดิมคือทุกคนจำหมด แค่รหัสล็อกให้มัน
อ๋อเหมือนปีนบันได
อ่า
นี่ก็ตั้งเบอร์สำนักงานเหมือนกัน
เก่งไปทุกเรื่องเลย
น้ำก่อน
อ่ะเดี๋ยวลืมละ
เดี๋ยวกันนะ
หมุนตัวเสร็จลืม
สีดำลงมา
น่าเห็นไหม
แล้วก็สอดอันนี้ใช่ไหมคะ
เก่งใช่ใช่สีเหลืองขึ้นมายังสีเหลืองขึ้นมายังสีเหลืองขึ้นมายัง ใช่ใช่ดึง
ใช่
แต่แต่สีดำถ้ามันอยู่ข้างล่างไปมันจะขึ้นได้ทีละนิดเดียวสีดำต้องเลื่อนปมให้ขึ้นสูงขึ้น
นี้
ปมสีดำให้สูงเลยนิดนึงมันจะมีมันจะทำให้เกิดแกลบเลื่อนได้มาเลยครับ
เอาล่างก่อนครับ
เรามาใต้ใต้ข้างใต้ตรงๆชนกัน
ปล่อยมือ
อุ้ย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 เสียว
นั่งครับ
ใช่ป่าวะ
ฟังบีฟังบี
จะได้ดึงแล้วก็
ไม่ไม่เอาสีสีให้ตรงๆก่อนแล้วก็เอาสี
นั่งใหม่ครับ
เอาใหม่
ปล่อยสองมือครับ
ถีบให้ตรงตรงๆเออตรง
อ่ะ
ตรงอีกตรงอีก
เออ
เอาสีเหลืองขึ้น
เราจะสั่งให้จับแน่นกัน
ขึ้นให้
โอเค
โอเคเลื่อนเลื่อนเลื่อนสีดำครับผม
ทำไงนะ
พอมันมีแรงตึงเลื่อนมันจะล็อก
ประเด็นอยู่ตรงนี้
จะไม่กลัวไงนะ
กดเลยครับเส้นเดียวนะครับ
อันนั้นลิงเหรอ
เส้นสีเหลืองนะ
เส้นนี้เส้นเดียวครับมือหนึ่งจับข้างบนครับ
ไม่รีบไปไหน
เออ
ได้ได้
ยืนขึ้น ยืนด้วยขาขาขา
ไม่ไม่ขโมยไม่เกี่ยว
ต้องทำไปเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนคนสวยอ่ะ
เฮ้มีการเชียร์มีการเชียร์
ข้างบนสวยอ่ะ
เห็นเห็นขึ้นอย่างนี้ไม่จริงๆบะสำหรับบางคนจะยากมากเลยนะครับผมผมเห็นผู้ใหญ่บางคนนี่ยากมากครับผม คือโอ้โหแบบฉะนั้นถ้าการถ้าการที่ขึ้นได้ในในทรงอย่างเงี้ยก็จะถือว่า
ยังมีครูใบ
ฟิตเนส fitness level ของคนคนนั้นดี
พี่มอนหันมาเร็ว
กล้ามเนื้ออะไรต่างๆสอดคล้องกันนี่อย่าเหยียบเชือกของพี่มันจะเลอะดินอย่าทำให้เลอะดินแล้วยัง
ได้ไหมคะ ลอง ปล่อยตัว พี่มอนมองกล้องหน่อยค่ะ
เหมือนลิงไหม
สนุกสนุก
ว่าเราไม่สามารถสอนลูกน้องให้ลูกน้องทำแทนได้ อันนี้ owner ต้องทำเอง
อันนี้มีที่เดียว
ไม่เห็นป้ายเลย
เดี๋ยวคังคูใบนะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไงหยกไม่ได้ถ่ายป้ายหรอกไม่ต้องเก๊กหยก
ขอโทษทีถ่ายพี่มอนอ่ะ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปเจ๊เจ๊จะ
ไม่เห็นเลย
ดูคน
พอได้ไง
ขึ้นอีกค่ะ
ขึ้นไป
เอาสุดเลยค่ะ
ให้สูงพอจะสามารถยืนบนกิ่งนั้นได้ครับ
อ่า
ที่บอกวิธีลงหรือเปล่า
ขาออกจากสีดำเลยครับผมเอาขาออกจากสีดำ
รีบบอกวิธีลงอ่ะ
พี่ปุ๊กเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ๊กลงมาก่อนเดี๋ยวเขาสอนวิธีลงอีกที
กระโดดลงมาก่อน
ลืมสอนวิธีลงอ่ะ
พี่จะทำคังคูใบก่อน
โอเคโอเคโอเค
พี่จะลงมานะ
ลงเลยจ้า
หนีอย่าเพิ่งลุกเอ่อกดค่อยๆกดนะครับพี่ปุ๊กครับ อ่า
อ๋อที่ออฟฟิศปีนะเจ้าวันจันทร์
แล้วก็เลื่อนสีดำเอา สีดำทิ้งลงมาก่อนเลยอ่าโอเคมือนึงจับสีดำก็ได้ครับอ่าอีกมือนึงจับสีเหลือง
เจ้า
แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมากดเบาๆนะครับเบา
ถ้ามาเร็วไปก็ตาม
ใครลงอ่ะตอนเนี้ยพี่ปุ๊กเหรอ
สีดำลง
ๆเบาๆนะกดเบาๆโอเค
เขาจะลงพร้อมกัน
โอเค
ลงเป็นคู่
โอเคโอเค
ให้ให้จับแค่เส้นหลักเส้นเดียวโอเคครับผม ถ้าเรากดค้างเบาๆ มันจะค่อยๆเลื่อนทีนึงช้าๆลงมาเรื่อยๆครับ
อ๋อสีดำนี่ก็คือเหมือนเป็น safety อีกทีใช่ไหมครับ
สีดำอ่าครับผมถูกครับ
มันให้มันลงเร็วเนาะ
เรากดกดค้างกดแบบกดกดถ้ามุมดีๆ มันจะแบบเลื่อนตลอดแล้วเบาๆเลยครับอีกมือนึงไม่จับไม่จับอีกเส้นหนึ่งนะโอเค
ไม่มด โอเค
ไปนะครับ
โอเค
โอเค one two three
ยาวเลยใช่ไหม
ครับ
เบาๆอ่ะกดเบาๆเบาๆกดค้างแล้วเบาๆครับผม
โอเค
จะเหมือนหน่วยคอมมานโดครับ
โอเคอ่าเอาอีกรอบไหม
อ่ะเริ่มอีกรอบนึง
เริ่มใหม่ค่ะรู้ท่าลงแล้ว
เปียกเลยฮะ
ดีขึ้นไหมลูก
ตอนแรกๆจะงงสายจากนั้นโอเคแล้ว
แม่แม่ดูข้อดีของตัวนี้มันติดตัวได้
ครับ
แค่เดินให้เข้าแมวหนูก็เหนื่อยแล้ว
อ๋อส่วนเคล่าง
ไม่วิ่งมาสองเดือนละหนูโอเคไปลองกลับไปฟิตเนสก่อน
มีรูปมีรูป
โอ้มีหน้ามีหนักมากมีหนักมากมีหนักมาก
อึ๊บอ่าสุดยอดครับ เก่งมากเลย
แล้วก็ทำท่าคังคู
ยื่นมือยื่นมือเนี่ยค่ะ
จะให้พี่ตาขึ้นไปหน้ากลางกูไปเหรอพี่
ยื่นมือยื่นมือ
พี่ตาทำท่าคังคูใบข้างบน
อึ๊บโอ้โห แข็งแรงครับ
ขึ้นไปครั้งละห้าเซนห้าเซน
ตา
น้องต้า น้องต้ายอมได้ไงเนี่ย
ลงเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันนี้สอนไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวขึ้นไปสูงจะสอนไม่ได้ฮะ
นึกว่าลง
ไก่ลอยมา
ก็ได้แล้วนะ
เอาอีกนิดนึงยังไม่ครึ่งเลย
อีกสามเก้าอ่ะ
อ่ะ
เย็นเย็นนี้ไปวิ่งอีกไหมครับพี่ตา เย็นนี้ไปวิ่งอีกไหมครับ ยังไปอยู่
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ต้องไปปั่นจักรยาน
อันนี้ต้องไปจักรยานพี่พี่ดุกรออยู่
ต้องเข้าเวร
พี่ดุกก็เวน
หนึ่งสองสาม
อึ๊บอื้อหือ
มือไปกำสีดำไว้ก็ได้ครับ แล้วลงไปพร้อมกันเลยครับ
ถ้าอยากเร็วก็ปื๊ดเลยค่ะ
ปล่อยค่อยๆปล่อยลงมาทั้งสองมือเลย
นี่พี่ตาอยากเร็วปื๊ดเลย
สีดำก็กดลงมาด้วยครับ
ใจวาย
อะไรครับ
อยากเร็วไหมปื๊ดเลยพี่ตากดปื๊ดเลย กดมือขวา
ไปไปกินข้าวกันเถอะไป
กดปื๊ดขวาเลยปื๊ดเลยลงเลยไปขวาพี่ตาปื๊ดเลยแล้วมันจะ
จะมาติดสีดำไง
ไม่ต้องเอาสีดำลงมาให้สุด
สำหรับทริปนี้ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปาง และกิจกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้ และความสนุกสนานจาก PEG Farm Thailand จังหวัดลำปาง และมื้อกลางวันแสนอร่อย จากร้านก๋วยเตี๋ยวลาบเมืองเขลางนครครับ ไกมอนขอบขอบคุณทุกท่านที่รับชม และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ม่อนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย